สวัสดีครับผมต้องเรียกว่าเสี่ยเอ๋คุณเอ๋
ครับ
bcom การยางลำปางมาทำอะไรเชียงใหม่ครับ
มาลอง
มาแข่งรถ
มาลองเชียงใหม่บ้างครับ
อ๋อนะครับก็คือมาเปิดที่ เรียกปั๊มปตทเลยนะ
ครับปตท
สันทรายหลวงนะครับอีกหนึ่งที่
สันทรายหลวง
เรียกที่นี่ว่า bcom
เซอร์วิสครับ
Service นะครับจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ bcom Service ในปั๊มปตทสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้เอา คุณปู่ sport rider นะครับม้าเซ็กเทารุ่นแรกมา service อะไรครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ bcom นะครับ bcom Service ครับ กับ เสี่ยเอ๋นะครับเจ้าของเอ๊ะหน้าคุ้นๆไหมครับอาจจะเป็น bcom การยางนะครับที่ลำปางนั่นเองนะครับตอนนี้มาอยู่ในปั๊มปตท สาขาสันทรายมั้งครับตรงนี้ตรงไปข้างในนั้นเป็นอำเภอสันทราย มาดูกันนะครับวันนี้ ประวัติคันนี้คืออย่างนี้ครับ คันนี้เนี่ยผมก็ทำช่วงล่างกับที่นี่นะครับนี่ช่วงล่างคันนี้ไอรอนแมนที่ทำกับที่นี่เลย นะครับ เรียกว่ามาคืนถิ่นคืนลังฮันยางฮันคุกก็เปลี่ยนที่นี่นะครับ เดี๋ยวให้ เสเลื่อนรถเองเลยนะครับ มาอยู่ในทำเลที่เรียกว่าสุดสวยเหมือนกันนะครับ ในปั๊มปตท.อยู่ในปั๊มมีช่องบริการ ลิฟต์ยกนี้ประมาณ2ตัวไม่ประมาณ2 <laughs> นะครับแล้วก็จะมีไอ เรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย X ลิฟต์ อันนี้ X ลิฟต์1ตัว ว้าว เดี๋ยวเรา ทำไปก็คุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกันนะครับกับเจ้าของสำนัก สวัสดีครับผมต้องเรียกว่าเสี่ยเอ๋คุณเอ๋
ครับ
bcom การยางลำปางมาทำอะไรเชียงใหม่ครับ
มาลองเชียงใหม่บ้างครับ
มาแข่งรถ อ๋อนะครับก็คือมาเปิดที่ เรียกปั๊มปตทเลยนะ
ครับปตทสันทรายหลวง
สันทรายหลวงนะครับอีกหนึ่งที่ เรียกที่นี่ว่า bcom
เซอร์วิสครับ
Service นะครับจังหวัดเชียงใหม่โอเคเดี๋ยวเราทำไปคุยไปเสียคืออย่างนี้ครับคันนี้บก.มาด้วยอาการ ยางทะลุครับคือไปเล่นออฟโรดแผงๆมานะครับยางก็คือทะลุข้างไปเลย นะครับก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยน นะขออนุญาตเปลี่ยนไปด้วยทำคลิปไปด้วย นะวันนี้มาเปิดที่นี่ คันนี้ เสียจำได้ไหมว่า
ครับ
ทำช่วงล่าง Iron Man ให้ผม
ครับ
นะครับ Iron Man full set เลย
full set
นะครับทั้งคัน
ตัวขาว
นะฮะกระบอกขาวครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมา service นะครับที่ sport rider เปลี่ยนยางคันนี้ไปนะครับเปลี่ยนไปคุยไปนะครับ ระหว่างที่ช่างกำลัง service นะครับ ตอนนี้อยู่นะครับ ตัดภาพมาที่เสี่ยเอกำลังทำรถบกอยู่เอ๋กำลังทำอะไรครับ
ครับอันนี้ก็เตรียมเปลี่ยนยางให้บกครับ แต่ว่าเนื่องจากบกลุยหนักมา
อ๋อ ครับ
ก็มีเศษดินเข้าไปอยู่ตามขอบ
อ๋อ ไอเศษพวกนี้ใช่ไหมที่ทำให้ลมผมซึมหายเรื่อยอะนะครับ
ต้อง ใช่ใช่ครับต้องทำความสะอาดก่อน
ครับผมไอ้แม็กลืมตัวนี้มันกว้างเท่าไหร่ดูด้วยตา
ครับ ดูด้วยตาน่าจะสัก7.5แล้วครับ
7.5 เหรออ๋อ
ครับ
ออฟเซ็ตน่าจะมี
ศูนย์นะครับ
0 ใช่ไหมครับ
ครับ
ออฟเซ็ต 0
ครับ เอาแต่ง
ส่วนใหญ่รถโรงงานนี่ออฟเซ็ตมาบวกใช่ไหมครับมาบวกก็คือมุดซุ้ม
บวกครับ ใช่ครับ
นะฮะมุดซุ้มทำไมโรงงานเขาถึงมุดซุ้มทุกคันเลย
เออก็น่าจะเป็นสเปคให้ล้อมันหุบอยู่ข้างในแล้วก็เป็น
ไม่
คำนวณมาแล้วว่า
ดีที่สุด
ออฟเซ็ตที่ดีที่สุดคือประมาณนี้
ไม่โดนโคลนสาดเข้าสีข้างรถอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่คนเราพออยากแต่งรอก็มาเล่นแม็กออฟเซ็ตไม่ศูนย์ก็ลบ
ครับ ครับ
นะโอเคครับเชิญครับอันนี้คือเครื่องอะไรครับนี่
เครื่องถอดยางครับผม
เครื่องถอดยางครับผมครับ นี่ครับอันนี้ที่ทะลุป่ะครับ
ใช่ครับ
นี่เพิ่งถอดไปอันนี้ไม้เสียบเลยนะ ไปเล่นออฟโรดมานะครับตอไม้ครับนี่อย่าพูดเลยว่าเป็นยังไงครับตอไม้เสียบทะลุเลย พอซ่อมได้ไหม steam ทั่วๆไป
สตรีม
steam ไม่น่าไหว
ทั่วไปไม่น่าได้ครับนี่ต้องเฉพาะทาง
เฉพาะทางผมเห็นในคลิปปากีสถานนะผมยางเป็นรูเงี้ยพวก10 ล้อเอามือลอดผ่านเลยนะ
อ่า
มันยังทำได้เลยไม่รู้มันทำได้ไงแต่ผมก็ดูคลิปตลอดนะไอ้พวกปากีสถานเนี่ย อันนี้ผมต้องไปหาร้านยางที่มันพวก10 ล้อ
ครับ
อ๋อโอเคไว้เป็น
ที่จะมีเนื้อยางดิบเพื่อมาปิดแล้วก็ ครับ
ไว้เป็นการบ้านผมต่อไปในเส้นนี้นะครับอันคลุกตัวนี้ลายใหม่ด้วยลายนี้ยังอยู่ปัจจุบันไหมครับ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นี่
MT2 ครับยังอยู่ครับ
MT2 ตัวนี้ เราต้องหน้าที่เราคือถามนะครับอันนี้คืออะไรครับผม
เป็นครีมทายางครับน้ำยาทายาง
ครีมทายางผมเห็นบางที่เขาก็ไม่ได้ทาเลย อันนี้ทาทำไมครับ
ก็ช่วย ให้ยางใส่แล้วก็แก้มยางตรงขอบเนี่ยมันไม่ฉีกแล้วก็เป็นถ้าของยี่ห้อนี้มันจะเป็นซีลด้วยครับ
อ๋อ ครับของยี่ห้อนี้
คือหมดครับผมใช้
แพงด้วยนี่
ครับ
ถังนี้เท่าไหร่เนี่ยฮะ
สั่งนี้ จำราคาไม่ได้น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทบางที่ผมไม่เห็นใช้เลย
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าใส่อย่างนี้นี่ต้นทุนก็สูงขึ้นอีก
ใช่ครับ
นะ นี่ครับทายาง นะฮะ แล้วหมายถึงว่าเราแคร์ตอนถอดออกงวดหน้าปะถ้าเราไม่ถอด
ตอนถอดก็ต้องทายครับไม่งั้นถ้าสำหรับคนที่จะใช้เอายางไปใช้อีกถ้าเราไม่ทาอาจจะทำให้
เดี๋ยว
ตรงขอบมันฉีกครับ
ครับผมครับครับแต่ไม่เกี่ยวกับ
ครับ ไม่เกี่ยว
โคลนดินโคลนใส่ตอนวิ่งไม่เกี่ยวหรือว่า
ไม่เกี่ยวครับตัวนี้ก็คือใส่ตอนแรกมันก็ซีลเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเราเวลาเราไปลุยครับมันยังไงมันก็ไม่เข้ามาครับนอกจากที่ว่าเราไปปีนแล้วเราปล่อยลมยางอ่อนๆแล้วมันหลุดขอบพอดี
อ๋อครับผมครับครับครับอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้รถแข่งยังอยู่ไหมครับทำไปนะครับทำ <laughs> ยังไหวแล้วเนี่ยฮะปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเจ๋เนี่ย
46ครับ
โอ้46นะครับผมยังแข็งแรงไม่เจ็บเอวเนาะ
ยังครับยังแต่น่าจะใกล้แล้ว
น่าจะ <laughs> ใกล้นะ <laughs> นะทำธุรกิจนี้นานมานานเนี่ยครับ
ก็ประมาณ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นแข่งพวกรถดิฟเนาะแล้วรถดิฟเมื่อกี้ถามไหมยังรถดิฟยังอยู่ไหม
ครับ รถดิฟยัง ไม่อยู่แล้วครับขายแล้วครับ
ไม่อยู่แล้วขายไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเอา Fortuner ของเสี่ยเอ๋นี่ดิฟได้ไหม
โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
<laughs> รถดิฟนี่ส่วนใหญ่ต้องแต่งมาเป็นพิเศษใช่ไหม
ครับ
หลังมีเต็ดไหมเซฟิโลตอนนั้น
อ๋อมีครับมีครับต้องมีสำคัญเลยครับ
ต้องมีใช่ไหม ถ้าเต็ดไม่มีไม่ออก
ไม่ออกครับ
อ๋อไอ้ที่เขา
มันต้องหมุนล้อเดียว
เพราะฉะนั้นฝีมือเราจะถึงยังไงแต่ถ้าเราไม่มีของก็ยากอยู่
ยากอยู่ครับ
ครับผมครับครับเดี๋ยวนี้วงการเขายังอยู่ไหมหรือว่าดูผมดูเบาๆขึ้นนะหรือว่ายังแข่งขันดูเดือดเหมือนเดิม
ยังดุเดือดเลยครับ
เลย
ครับ รถแต่ละคัน คันละหลักล้านขึ้นแล้วครับเดี๋ยวนี้
พูดง่ายๆตังเท่านั้นใช่ไหม
ครับ
<laughs> นี่ก็ฝีไม้ลายมือนะครับนี่รถดิฟนะยังแข่งตอนนั้นใช้อะไรแข่งนะซิฟิโลนะครับ
เชฟฟิโลครับ
เมื่อเราใส่เสร็จแล้วไงต่อครับนี่
ครับ
เอายางลง โอ้เข็มขัดนะไม่ใส่เลยนะเนี่ยโอ้โห ผมซื้อมาให้ไหม <laughs> ลาซาด้า100 กว่าบาทโอ้ยผมนี่ใส่อยู่ในรถนี้ต้องใส่เลยไม่ใส่ไม่ไหว อันนี้ก็กระบวนการเติมลมยางนะครับเติมลมยางเข้าไป เดี๋ยวเส้นนี้ผมจะไปตามหานะครับ ซ่อมยางแบบปากีสถาน ต่อมาก็เข้าสู่กระบวนการถ่วงล้อนะครับถ่วงล้อ เกี่ยวกับการเขาเรียกอะไรครับใส่ยางนี้ต้องถ่วงล้อกันใหม่ทุกรอบทุกครั้ง
ครับ
นะ ก็กลับมาถ่วง ล้อนะครับ มีอะไรถามครับอะไรที่ผมไม่เคยเห็นผมจะถามครับอันนี้อะไรครับผม
ก็เป็น เกียงอ่ะหรือว่า
เกียงเหล็ก
เกียง
อันนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นพลาสติกทำหน้าที่อะไรครับอันนี้
เป็นพลาสติกครับ เราเอาไว้ แซะตะกั่วเพื่อไม่ให้ล้อ
แซะตะกั่ว
เพื่อไม่ให้ล้อลูกค้าเป็นรอยครับ
ล้อลูกค้าเป็นรอย
เป็นแบรนด์ของเครื่องมือช่างโดยเฉพาะ
โอ้ต้องใส่ใจขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหต้องใส่ใจครับบางคนล้อแพงครับ
อ๋อใช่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 นะครับอ่ะโอเคครับ ใช่ใช่เข้าใจละบางคนล้อแพงล้อบางที หลายหมื่นนะสี่วงมี200,000ก็มีใช่ไหม
ครับ
สี่วงมี200,000ก็มี เขาจะไปดูอะไรข้างใน ดูถึงข้างในเลยเหรอแต่ล้อผมนี่ถลอกปอกเปิกหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ อันนี้ก็ถ้าลุยสายลุยก็ต้องทนเอา
ครับ
นะครับแต่จริงเก็บสีได้หมดใช่ไหมพวกนี้
ได้ครับ
นะแต่ถ้าเก็บก็แปลว่าเลิก <laughs> ไปห้างอย่างเดียว โอ้นี่เป็นผลิตภัณฑ์กระป๋องแมนนอนใช้แล้วใช่ไหมครับนี่ลูกค้าก็มาเปลี่ยนแมนนอนนี่ฮะ
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ BM X3 ครับ
อ๋อนี่อันนี้ BMX 3 นะครับใช้ของแมนนอนนะตรงนี้
ครับ
ตอนนี้ช่างกำลังเจีย รอยตะกั่วเก่าใช่ไหม
ไม่ได้เรียกเจียครับเรียกขัดออก
อ๋อเรียกขัดออกโอ้ เราก็ถ้าเจียนี่มันต้องเป็นเจียมันจะพูดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ผมเข้าใจผิด ขัดออกถ้าเจียจะได้ยินเสียงเจียเลยครับ มันจะดังเจียเจียมันจะเป็นแบบ เจียเหล็กอะประมาณนั้นอะ ขัดเพื่อให้มันเรียบ
นะครับอันนี้เป็นคราบอันนี้จะเป็นคราบกาวครับอันนี้คือส่วนที่ขัดแล้วก็จะเป็นสีเนื้อของมัน นะครับอันนี้เป็นกาว
ครับผมครับ
ตรงนี้คือส่วนที่ขัดแล้วครับ มันจะไม่เป็นรอยครับแล้วก็ไม่เป็นทิ้งคราบกาวครับเป็นคราบ
ครับผมครับครับ ตั้งจัดแจงนะครับ
สเปซหน่อย
ถอด
Washing หรือว่า car wash หรือว่าจะ
yes
เอาตัวฮันคุกใส่เข้าไปครับตัวนี้ เดี๋ยวช่างดูลม4ล้อให้บก.ด้วยครับตอนนี้เติมไปเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ตอนเราใส่ยางครั้งแรกเราจะเติม
35ป่ะครับ
ให้เยอะก่อนครับเพื่อให้ยางมันขึ้นขอบ
อ๋อ ครับผมครับ
กับให้โครงสร้างมัน ดีก็เดี๋ยว
ถ้าครั้งแรกอย่างนี้ตามสูตรนี้เท่าไหร่ครับถ้ายางขึ้นขอบนี้
เติมขึ้นขอบก็ประมาณสัก40กว่าครับ
40กว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงผมไม่ปล่อยวิ่งถึงบ้าน
เอาไม่ครับเดี๋ยวพอเราติดตั้งเสร็จเราก็จะเช็คลมยางให้อีกทีนึงแค่ตอนเราใส่ตอนแรก
อ๋อหมายถึงว่าช่วงใส่ตอนนี้อ๋อเรียกว่าผมวิ่งนวดไป3วันก่อน
เอาไม่ใช่ครับ
<laughs> ครับผมครับครับครับ นี่ครับช่วงล่างผมก็ติดตั้งกับ ที่บีคอมการยางนี่ครับลำปาง ไอรอนแมนนะครับคันนี้เป็น torsion bar คันนี้ก็โช้คไอรอนแมนนะครับ torsion bar ก็ไอรอนแมนแหนบหลังก็ไอรอนแมนนะครับ คันนี้เป็น sport rider นะครับคู่บุญ นะ เมียบอก ขาย เก่าแล้วผมบอกไม่ขายเถียงกันอยู่เนี่ยไม่ขาย รถอายุเยอะนะครับมันก็ต้องมีการซ่อมบำรุง นะครับผมก็ถือว่าเป็นครูผมคันนี้นะครับดูริ้วรอยครูไหมนี่ริ้วรอยครู ขูดนะครับ บุบนะตรงนี้นี่โอ้โหนี่นะอันนี้ผมถือว่า เป็นครูผมทั้งนั้นนะครับในการสอนวิชาออฟโรดผมนะครับ มุมบางมุมถ้าเป็นรถใหม่ๆเราไม่กล้าแลก ไม่แลกเราก็ไม่ได้ประสบการณ์ อันนี้คือเราได้ประสบการณ์ครับอันนี้บุบนะบุบเนี่ยเราได้ประสบการณ์ นะพูดง่ายๆขับคันนี้เนี่ยใจจะถึงขึ้นเพราะว่ารถมันแลกได้ นะถ้ารถใหม่ๆใจมันจะฝ่อ เพราะมันจะบุบ นี่ก็บุบ นะครับ นี่บุบอันนี้โฟไฮฝนตกลงดอยอินทนนท์โฟไฮเอาไม่อยู่ ฟาด barrier อันนี้ก็ เกี่ยวกิ่งไม้ นะครับริ้วรอย นี่ครับ ริ้วรอย ก็ถือว่าริ้วรอยสร้างประสบการณ์ครับ ตอนนี้ช่างกำลังบรรจง ใส่น็อตล้อเข้าไป นี่ครับ ขันอย่างนี้เขาเรียกตามหลักสูตรเลยเหรอ นะช่าง
ปกติผมจะใช้มือที่ร้านจะใช้มือไขทุกเกลียวทุกน็อตก่อนเลยครับ
เมื่อกี้ก็เห็นเอามือเข้าไปก่อน
เพราะว่าเราจะได้เช็คด้วยว่าน็อตมันปีนไหมน็อตมันฝืดอะไรไหมเช็คเป็นการเช็คไปในตัวเลยครับ
ครับผม
แล้วก็เราก็มายิงซ้ำอีกทีค่อยๆยิงค่อยๆยิงเสร็จปุ๊บเราก็ปอนล้อต่อ
ครับผมครับ กระบวนการเอาน็อตเข้าไม่มีปัญหาครับกระบวนการถ้ามันปีนขึ้นมาใช่ไหม
ครับผม
น็อตมีปัญหามันจะมีปัญหาขาออก ระหว่างทำกันนี้ก็มา service พอดีนะ NV อันนี้มา service NV มาทำอะไรครับช่าง
ล้อแบนครับ ยางแบนมาเลย
อ๋อยังแบน
น่าจะรั่วแล้วหมดมาเป็นชาวต่างชาติด้วย
ครับ ช่างก็จัดการเช็คปอนด์อย่างนี้เราต้องใส่กี่ปอนด์ครับช่าง
ของที่ทางร้านถ้าเป็นรถกระบะคือรถคันใหญ่เราจะใช้ที่110ครับ
110นะครับ110ลืมถามชื่อช่างเลยอันนี้ช่างชื่ออะไรครับ
ชิปปิ่นครับ
ปิน นะ
ครับผม
คนลำปางวะครับ
ลำปางครับ
อ๋อนี่ลำปางพัดถิ่นใช่ไหมแล้วแฟนอ่ะ
ไม่มีครับโสดอยู่
แฟนไม่มีไอ้ช่างเมื่อกี้ก็ไม่มีแฟนตกลงมาหาเชียงใหม่กันหมดใช่ไหมเนี่ย ระวังเด้อสาวเชียงใหม่เด้อ ไม่มีจริงอ่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อที่เราถามไม่ใช่อะไรแซวช่างไปเรื่อยๆนะ
เราไม่ปล่อยมัน
เห็นคนหนุ่มๆก็มาตั้งใจทำงาน ก็ทำให้คิดถึงสมัยเราตอนหนุ่มๆนะครับเราก็ไม่มีแฟนก็ไปไหนก็ได้โยกย้ายไปไหนก็ได้นะครับตอนนั้นก็ไปพิษโลกนะครับสุโขทัยนครสวรรค์ตะลอนไปได้หมด พอมีแฟนก็ปักหลักปักฐานก็ไม่อยากไปไหนละ ไปลำบากนี่ไงพูดง่ายๆไปลำบาก เดี๋ยวลองเดี๋ยวลืมเอาตัวนี้ขึ้น ข้างหลังต้องใช้น็อตร้อยนะครับยางอะไหล่นี่ยังไม่เท่ากันจริงๆแม็กเดิมมันมา15นะครับแม็ก15ผมไม่ขายกินหมดละ <laughs> ผมไม่ขายกิน <laughs> ขายกินได้ไม่กี่ร้อย <laughs> ทำให้รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะไอ้แม็ก15นี้มันก็สุดยอดเหมือนกันนะ แต่มันไม่สวย แม็ก15มันก็เล็กไป เดี๋ยวนี้มีขายอยู่ไหมเก๋แม็ก15เนี่ย
พอมีอยู่ครับ
พอมีอยู่ ยางนี่หายากไหม15เนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยากอ๋อสรุปไม่ยากหมดเนาะนะครับก็มี16 16 รับเรียงกันนะครับ ผมอาจจะเป็นล้อสุดท้ายก็ได้เวลาเขาหากันมีไหมพวกหาของแตกไปเส้นหนึ่ง รถชนไปเส้นหนึ่งเละไปเส้นหนึ่ง หนักแทนจริง นะยางอะไหล่มันก็ประมาณนี้จริงๆมันมีฝาครอบด้วยนะตอนนั้นซื้อมาเขาไม่แถมฝาครอบเจ้าของเดิม นะ อันนี้ เดี๋ยวก็มีเวลาก็จะไปโลดโผนที่ป่าต่อนะ ใครจะไปก็ดูริ้วรอยคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกลับมาจะบุบหมดรอบคันนะครับ ชวนใครไปเขาก็ไม่ค่อยไปแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่า เราบอกว่ารหัสตัวใครตัวมันนะก็หมายความว่าดูกันเอาเองนะครับเพราะว่าขนาดผมยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะบุบรอบคันแล้วคนที่ตามมาจะเหลืออะไร <laughs> พูดเล่น อันนี้ ลูกค้าที่มา service ที่นี่ก็จะได้ลมไนโตรเจนไปนะครับ ลมไนโตรเจน ถ้าจะเอาให้ซีเรียสเลยต้องเอาให้ดีถ้าสมมติเขามีลมธรรมดามาเราต้องแว็กออกก่อน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเครื่องแว็กไหม
แว็กได้ด้วยครับ
อ๋อแว็กได้ด้วยนะครับผมอันนี้แว็กได้ด้วย นะแต่ผมไม่ซีเรียสตรงนี้นะ แล้วถ้าลมไนโตรเจนมันดีกว่ายังไงครับไหนลองคุยนิดนึง
ครับก็เวลามันร้อนครับ
ครับ
มันจะขยายตัวน้อยกว่า เนื่องจากตัวลมมันไม่มี น้ำหรือว่าออกซิเจนผสมอยู่
ถ้าผมวิ่งจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพแล้วใช้ลมไนโตรเจนเนี่ยมันจะปกติเคยเติม35มันจะขึ้นไหม
ขึ้นครับ
อ๋อยังไงก็ขึ้น
ครับ
ไปเป็น 38แล้วมันอุณหภูมิความร้อนในตัวยาง
สัก38อะ
จะคุมได้ดีกว่าไหม
ก็จะ ดีกว่าเพราะว่าพอความร้อนในน้ำมันไม่มีมันก็ ตัวยางก็ ทำให้อุณหภูมิไม่สูงด้วย
อ๋อครับครับครับ
มีผลเวลาเราเบรกใช่ไหมครับจานเบรกมันร้อนมันก็แผ่ความร้อนลงมาที่ล้อแม็กพอล้อแม็กร้อนก็ทำให้ลมยางข้างในถ้าลมเราเป็นไนโตรมันก็ขยายตัวน้อย
อ๋อ อ๋อเครื่องนี้แว็กได้ด้วย
ครับผม
อ๋อครับผมแต่ว่าลมก็ซึมเหมือนเดิมถ้าไม่ใช่ซึมเหมือนเดิมคืองี้มือบายไงรถเนี่ยมันก็มีหาย
อ่า
บ้างใช่ไหม
ช้าหน่อยครับ
ช้าหน่อย วิ่งทางไกลถ้าคนที่ใช้ความเร็วก็ เสถียรกว่ามั่นใจมากกว่า
ครับ ครับ
ครับครับ แล้วกระบวนการเวลาแว็กเอาลมเก่าออกยางเก่าก็บี้ดิ
เราก็จะใช้วิธีขึ้นแม่แรงครับ
อืม
ครับขึ้นแม่แรงช่วย
อืม
ครับเพื่อไม่ให้น้ำหนักรถมันทิ้งลงไปทำให้แก้มยางที่กดโครงสร้างยางอาจจะเสีย
อ๋อครับครับอ๋อเดี๋ยวไว้วันหลังเอา BM มาเนาะนะวันหลังเอา BM มาดูตรงนี้นะครับเวลาวิ่งทางไกลผมก็ขับไม่เร็วบางทีก็104 105 106ไม่ผมเป็นคนขับไม่เร็วแต่บางทีถนนมันได้ก็108นิดๆนะประมาณนี้ลองรถ เจเอนี่เท่าไหร่วิ่ง เร็วไหม
ก็ไม่เร็วแล้วครับ
ไม่เร็วนะ <laughs> ไม่จริงอ่ะ เชียงใหม่ลำปางครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งครับ
อย่างนี้ชั่วโมงครึ่งไม่มี ป้ายชื่อร้านนะครับ B-Com Service อยู่ไหนเนี่ยถามเสี่ยเอนะครับ เสี่ยเอครับ ป้ายชื่อร้าน B-Com Service ยังไม่มาครับ
ยังไม่มาครับ
อ๋อ ยังไม่มาแล้วตอนนี้ถ้าจะติดต่อเบอร์ร้านนี่ยังไงเปิดบริการ กี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
9 โมงถึงทุ่มหนึ่งมีพักเที่ยงไหม
มีครับพักเที่ยงครับ
มี หมายถึงพักเที่ยงปิดช่างกินข้าว
ใช่ครับ
นะครับผมแล้ว จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ตอนนี้ ยังฟิตอยู่ครับเปิดทุกวันครับ
อ๋อ ยังฟิตเปิดทุกวัน
ยังหาวันหยุดอยู่ครับ
ยังหาวันหยุดอยู่นะครับผม
ครับเพราะเราอยู่ในปั๊ม
อยู่ในปั๊มปตทเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ครับ097ครับ
097
992
992
1999ครับ
1999 นะครับโซเชียลให้ตามที่ไหนครับตอนนี้
โซเชียลยังใช้เพจของลำปางอยู่ครับ
บีคอมลำปางอยู่โอเคนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นแล้วครับการ service ในการเปลี่ยนยางของเจ้ามาเซ็กเทา sport rider D4D คันนี้ของบกนะครับ กับยางฮันคุกนะครับ Dynapo MT2 ก็เปลี่ยนที่เสเนี่ยนะครับนะ บีคอมการยาง service ถ้าอันนี้เชียงใหม่นะ ถ้าเป็น ที่ลำปางก็บีคอมการยางลำปาง เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่างนะครับ ก็อย่างที่บอกที่เนี่ยนะครับว่าปตทที่สันทรายหลวงเนี่ยนะครับ ที่เสบีคอมเซอร์วิสมาเปิดบริการเนี่ยนะมันก็เป็นแหล่งอะไรที่ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในการดูแลนะครับ ร้านทันผมก็มีร้านซ่อมมือถือก็มีคลินิกก็มีนะครับยำปูม้าเจ็ดยอดก็มีโอ้โหไก่ย่าง5ดาวนี่ ของกิน นะครับ มาบ่อยด้วย <laughs> ก๋วยจั๊บยวนนะครับ ไก่ตุ๋นโอ้มีเยอะแยะแล้วก็เซเว่นแล้วก็กาแฟอเมซอนนะครับ ก็เป็นอะไรที่พูดตรงๆว่า เดี๋ยวนี้มีครบนะครับ ในปั๊มปตทนะครับ car care ก็มีที่นี่นะ แล้วก็ service ยางตรงนี้ด้วย ใครนะครับต้องการ service เรื่องยางนะครับ บีคอมการยางหรือบีคอมเซอร์วิสที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เรียนเชิญนะครับที่ คุณเอ๋หรือเสี่ยเอ๋นะครับ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับตอนนี้ 7,500 ครับ 7,500 195 60 R15
สนับสนุนโดยยางฮันกุกไดนาโป AT2 โดย บีคอมการยางจังหวัดลำปาง 0987503141